มาแล้วครับมาแล้วครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ ก็เป็นปกติ 2-3 วันก็จะทำคลิปขึ้นมาเพื่อขายผ้า วันนี้ได้สี หยิบสีเทาเทาขี้เถ้านะครับเทาขี้เถ้า ดูเห็นไหมครับ นี่แหละครับ ทอยกดอกลูกแก้วใหม่ อันนี้ไม่มีผ้าพื้นเป็น4 เมตรเต็มเลยตัดให้ได้ทั้งชุดเลยนะตัดได้ทั้งชุดเลย อันนี้4 เมตร เป็นผ้าไหมแท้ทอมือ ลายมันแปลก นะลายมันแปลก รู้สึกจะมีอยู่เพียงชิ้นเดียวนะเป็น เพียงชิ้นเดียวดูที่ครับชายเชิงเป็นยังไงครับใครที่ชอบสีขึมๆคลาสสิกคลาสสิกต้องอันนี้ เทาขี้เถ้าหรือเอาแค่2 เมตรก็ได้2 เมตรก็แบ่งอย่างนี้นะครับมีหน้านางด้วยนะครับมีหน้านางด้วย มีหน้านาง หน้านางเป็นยังไงเอาเดี๋ยวชมกัน เห็นไหมครับเป็นหน้านาง จะไปหาผ้าตัดเสื้อเองก็ได้ คือให้ช่างเขาหาให้ที่มันแมทกับสีนี้ก็เอาผ้าไปเทียบก็ได้ เอาแค่2 เมตรหรือจะเอาตัดเป็นชุดต้อง4 เมตร ถ้าไซส์ปกตินะครับไม่ใช่คนเจ้าเนื้อหน่อยก็2 เมตรก็พอ ก็แล้วแต่ท่านเองนะแล้วแต่ท่านเองชอบใส่2 เมตรพอเอา2 เมตรนะครับไม่พอตัดชุดเอา4 เมตรเหลือนิดหน่อยนะเหลือนิดหน่อยถ้าได้เสื้อได้ท่อนบางท่อนบน นะครับตัดชุดอะไรก็ได้หรือแบ่งคนละครึ่งกับเพื่อนฝูงที่สนิทสนิทกันอยากใส่เหมือนกันก็ได้ครับก็ได้ เพราะนั้นผืนนี้เป็นสีเทาเทาขี้เถ้านะครับเทาขี้เถ้าแล้วก็ทอยกดอก ก็วันนี้มีมา 2-3 ผืนที่เป็นผ้าทอยกเดี๋ยวดูอีกสีหนึ่งเป็นสีทองอมส้มส้มอมทอง อันนี้สวยมันออกสีเหลือง ถ้าแสงทึมๆหน่อยหมายความว่าแสงไม่จ้านะครับมันก็จะออกสีเหลืองคล้ายๆกับแตง ฟักทองคล้ายๆประมาณนั้น เดี๋ยวดูกันครับ ครับเห็นแล้วนะครับ สีส้มส้มอมทอง ครับหรือทองอมส้ม อันนี้เป็นทอยกเป็นลายอะไรเนาะเป็นลายอันนี้เป็นเรียกว่าดอกสุรินทร์ผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อน ดอกนี้นะครับ ช่างคนที่เขา มัด มันก็จะแผลงๆออกไปในลักษณะของลายนะครับเกาะเชิงอันนี้เป็นเกาะเชิงเกาะยังไงครับมีหน้านางเห็นไหมครับเห็นหน้านางเนาะนะครับเพราะว่าสีเพราะแสงมันหลบมัน ค้ำหมายของว่าแสงที่มันไม่สว่างมากเกินไปไม่จ้ามากอาจจะออกเป็นแสงอมส้มทันทีเลยนะครับลักษณะที่เห็นที่มือผมจับอยู่นะครับ เนี่ยส้มลักษณะนี้นะครับตรงที่ไหนที่มันมืดจะออกเป็นสีนั้น มีหน้านาง เกาะเชิง เห็นไหมครับเกาะเชิง ผมพยายามจะทำให้มันเป็นสีจริงๆของเขานะครับทีนี้แสง มันมากนะครับเนี่ยนะครับเนี่ยครับมันจะเป็นลักษณะอมส้มอมทองเนี่ยนะครับ อันนี้สวยจริงๆอันนี้แหละครับของเขาเลยสีเขาเลยนี่แหละครับมาดูสิครับนะครับ ดูสิครับ นี่แหละครับทองอมส้มเป็นลาย ที่เราไม่ค่อยได้พบกันบ่อยๆนะ ลายนี้นะครับลายดอกเนี้ยผมไม่รู้ว่าได้มาจากที่ไหน ไม่รู้ว่าได้มาจากที่ไหนเพราะมันมาแค่2 เมตรเองฉะนั้นคุณต้องไปหาผ้าตัดเสี้ยวเองนะครับแล้วก็ ฝีมือค่อนข้างจะดีแต่ว่าตอนนี้ไปไหนมาไหนไม่ได้ในบางสถานที่ของถิ่นที่ผมอยู่เนี่ย เขาปิดเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านเลยครับเข้าก็ไม่ได้ออกก็ไม่ได้ นะครับก็ลำบากกันพอสมควรใครบอกว่า มันเพลาลงแล้วมันไม่เพลามันไม่เศร้าลงหรอกครับ นะครับมันไม่ลดลงหรอกครับหมื่นกว่าหมื่นกว่าอะไรมันจะลดล่ะครับขนาดโรงงานเขาติดเชื้อกันเป็นร้อยเขายังไม่ปิดโรงงานเลยครับถ้าไม่ปิดโรงงานก็ติดไปที่ญาติพี่น้องก็แจกกันไป นะฉะนั้นก็ลำบากเหลือเกินนะครับคนที่พวกที่ ชอบจะฝืนอะไรแล้วมันอันตรายด้วยนะครับระมัดระวังตัวกันเองแล้วกันนะครับอันนี้เป็นผืนที่สองสีทองส้มอมทอง เขาเรียกทองส้มนะทองส้มไม่มีผ้าพื้นนะครับ เป็นผ้าเกาะเชิง เดี๋ยวพบกับ ผืนที่สามผืนนี้สำคัญ นะครับ ผืนนี้สำคัญผืนที่สามหกตะกอทอด้วย ย้อมสีด้วยสีธรรมชาติเดี๋ยวไปชมกันครับ ย้อมสีธรรมชาติด้วยข้าง อันนี้เป็นหกตะกอนะครับ ลายอะไรเป็นลายโคมใหญ่ ลายโคมใหญ่ บางคนลูกค้าบางท่านถามหาลายโคมใหญ่นี่ไงครับมาแล้วมีหน้านางสองด้านเลยนะครับมีหน้านางมีชายคุยด้วยอย่างสวยเลยแพงนิดนึง บอกท่านลูกค้าเลยว่าผ้าผืนนี้แพงนิดนึง สุดฝีมือของช่างเลยครับช่างอันดับหนึ่งนะครับ แต่เขาไม่ค่อยออกตัวนะครับไม่ค่อยออกตัว อันนี้เป็นผ้าย้อมสีธรรมชาติจากข้างถ้าออกสีข้างจะออกเป็นสีลักษณะนี้ครับ ด้านที่เป็นหน้านางนี่ครับด้านนี้ นะครับส่วนข้างในออกเป็น สีอะไรดีครับสีกาแฟสีน้ำตาลนะครับน้ำตาลกาแฟน้ำตาลอ่อนๆนะครับเนี่ย ครับดูสิครับ เห็นไหมครับ ลายก็เห็นชัดเจน ลายก็เห็นชัดเจนนะครับหน้านางชายคุยเห็นชัดเจนหมดเลยอันนี้6ตะกอนะครับ เป็นช่างระดับต้นๆของจังหวัดทีเดียว ในหมู่บ้านนี้ในบ้านนี้นะเฉพาะช่างนี้นะบ้านช่างนี้นะ ก็ ตอนนี้ก็เริ่ม ไม่ค่อยจะมีผ้าเข้าเหลือสักเท่าไหร่ผมเหลืออยู่ก็ประมาณสักไม่น่าจะเกินสัก60 ถึง 100 ผืนนะครับประมาณนี้30ตีละ30ประมาณ60 ถึง 100 ผืนโดยประมาณไม่น่าจะเกิน80 ผืนนะครับไม่น่าจะเกิน80 ผืนที่บ้านนี้ที่เราเอาไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับก็เลยมา ได้ออก รายการ ได้ออกคลิปกัน สวยไหมครับดูสิครับด้านบนกับด้านล่างมีเชิงเดียวกันใช้ทางไหนก็ได้แล้วแต่คุณสะดวก แล้วแต่คุณสะดวกถ้าจะดูลายดอกไหมครับลายดอกก็ใหญ่ครับลายดอกใหญ่ ใส่แล้วสวยยิ่งคุณ เพียวๆนะครับหมายความว่ารูปร่างเพียวนิดนึงแล้วสูงสักได้สัก160 165เนี่ยโอ้โหสวยมากเลย ครับผ้านี่มันจะเห็นหมดทุกชั้น ทุกตั้งแต่ ด้านบนถึงด้านล่างเลยเพราะว่าอะไรครับ ผ้าเนี่ยมันกว้าง1 เมตรยาว2 เมตร นะครับ2 เมตรนี่กว่าด้วยซ้ำไป ยาว2 เมตร กว้าง1 เมตรถ้าคนที่ความสูงสัก100 กว่ามันจะกรอมมันก็จะต้องมาพับตรงนี้เก็บนะครับพับบนเนี่ยเก็บพับลงไปให้มาให้ปลายสิ้นมันขึ้นมานะครับให้ปลายสิ้นมันขึ้นมา เมื่อก่อนกี่เก่า กี่โบราณนะครับก็จะกว้าง90 เซนอันนี้1 เมตรนี่เป็นกี่ใหม่ ถ้าเป็นกี่รุ่นเก่า ทอมือเหมือนกันแต่เขาจะทอได้แค่90 เซนก็คือเขาเรียกว่าเป็นหลา ยาว ก็ได้เมตร 80ก็เท่ากับ2 หลา ครับ90 คูณ 180แต่อันนี้100 คูณ 200โดยประมาณนะครับอาจจะเกินอาจจะขาดนิดหน่อย ในสวยนะครับลองชมกันดูถูกใจติดต่อลุงชัยนะครับ ตามหน้าคลิปเลยมีภาพนิ่งให้ดูมีหมายเลขโทรศัพท์มีหมายเลขไลน์เป็น ID ไลน์เสร็จเรียบร้อยเลยติดต่อลุงชัย นะครับอาจจะได้ชอบผืนนี้ช้าหมดอดกันไม่มีแล้วนะครับเพราะผ้าเดี๋ยวนี้จะเหลือแต่ ชิ้นเดียวชิ้นเดียวชิ้นเดียวนอกจากว่ามา4 เมตรแล้วตัดแบ่ง ครับก็เหลือน้อยเต็มทีนะครับใครที่สนอกสนใจก็ติดต่อลุงชัยมาได้เลยนะครับติดต่อทางไลน์ลดนะครับยังลดอยู่ลดให้พิเศษอยู่นะครับตอนนี้ฟ้าฝนมาแล้วก็ ระมัดระวังนะครับจะเดินทางจะขับรถขับลานะครับต้องระวังกันหน่อยว่าถนนมันลื่นนะครับสำหรับผืนที่3เดี๋ยวไปดูผืนที่4กัน ผมมองไม่เห็นว่าเอาอะไรมานะครับเดี๋ยวเข้าไปชมกัน มาแล้วครับมาแล้วครับ <laughs> เครือสมอ สะกดอย่างเดียวกับคำว่าสมอภาคกลาง นะครับนี่เรียกลายทางด่วนเพราะลายมันไม่เต็มอย่างผืนเมื่อกี้ที่ผ่านไปรอยตีนโคนะหรือลายหัวใจคู่หรือมุกกอยหัวใจมุกกอยนะครับ <laughs> มันจะมีลายเต็มผืนอันนี้ลายไม่เต็มผืนเขาเลยเรียกว่าลายทางด่วนมีแค่นี้เองนะครับ เนี่ยเขาเรียกลายทางด่วนถ้าเป็นวักอย่างนี้นะครับส่วนบนว่างจะเรียกเป็นลายทางด่วน ถ้าเป็น แถบลงมาเป็นแถบจากบนลงล่างเป็นแถบอันนั้นเรียก ลายน้ำไหล โดยปกติทั่วไปนะครับอาจจะพลิกแพลงนิดหน่อยลายน้ำไหลนาง ลายนางสนมนาง ลายคุณนายอะไรก็เรียกกันไป ร้อยดงร้อยดาวอีกอันหนึ่งร้อยดาวร้อยดาวนี่จะเหมือนกับฟันปลาทะเมงไกนะครับมันจะหยัก ถ้าไปเจอผ้าร้อยดาวรู้สึกผมจะไม่มีนะจะหมดแล้ว หายากมาก เพราะว่าสีแต่ละสีที่เขาย้อมมันมาหลากสีแล้วลายที่มันลายมันซับซ้อนกว่านี้เยอะ นะครับ อันนั้นแหละครับเป็นผ้าที่เขาเรียกผ้าปราบเซียน10 ผืนบางทีด่างทั้ง10 ผืนคือย้อมสีไม่เท่ากันแต่ว่าที่ผมได้มาเนี่ยไม่รู้ว่าอยู่ไหมแต่มันมีอยู่ผืนหนึ่งแต่ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องเข้าไปดูกันใครสนใจก็ติดต่อมาครับ ลายนี้เชิงเป็นอย่างนี้ นะครับ เชิงเป็นอย่างนี้ มันจะออกสี เหมือนลูกว่า ว่าไปก็เหมือนลูกว่าหรือกีบบัว กระปีเข้มก็ได้แล้วแต่เราจะเรียก เพราะตาเราก็เห็นเป็นโทนสีเนี่ยม่วง ม่วงชมพู สีที่มันเป็นขั้นแม่สีลงมาครับ อันนี้ขอบบนนะครับจะมีเส้นบอกไว้ขอบล่างจะมีลายเชิง สวยครับ ยิ่งใครขาวๆด้วยนะยิ่งสวยยิ่งใครที่บอกว่าผิวคล้ำมาลองใส่ผืนนี้ดูสิครับดูสิครับว่ามันขาวจริงไหม เด่นเลยละครับ ลองดูกันครับสำหรับวันนี้ก็ ได้มา นำเสนอผ้าแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะบอกจะกล่าวก็รอวันที่16เหมือนกัน นะครับวันนี้วันที่11อีกไม่กี่วัน ดวงใครบุญใครเท่านั้นแหละครับนะครับแล้วก็อยู่ให้ระมัดระวังตัวเองอย่าลืมนะครับกินช้อนร้อนกลางล้างมือใส่แมสปิดปากอยู่ระยะห่างอยู่ในอากาศที่ถ่ายเทได้อย่าไปเที่ยวพบปะสังสรรค์กับใครอย่าไปเที่ยวดีใจไปนู่นนี่นั่นโน่นติดแล้วจะเสียใจครับ นะครับเวลาไปรวมอยู่ในร้อยพ่อพันแม่ไม่รู้จะอะไรกันนักกันหนาก็ไม่รู้นะครับ ถ้าไม่ยังไม่เคยเข้าโรงพยาบาลสนามหรือไปอยู่ต่างถิ่นต่างที่ต่างบ้านตัวเองจะไม่รู้แต่ถ้าไปแล้วจะเครียดนะครับจะเครียดฉะนั้นป้องกันตัวเองดีกว่าพยายาม หลีกหลบให้ได้ไอ้โรคโควิดนี่ตัวใหม่ก็จะมายาใหม่ก็จะมาก็ยังแข่งกันอยู่ยังไม่รู้ว่าใครชนะนะครับสำหรับวันนี้ลุงชัยก็คงจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ สนใจก็ติดต่อลุงชัยมาได้ขอบพระคุณอย่างสูงครับที่ได้ติดตามมาตั้งแต่ต้นมีถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงชัยด้วยหรือติดต่อสอบถามลุงชัยได้นะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ ครับผ้าผืนนี้เป็นผ้าสามตะกอพิเศษนะครับเป็นไหมบ้านไหมเลี้ยง ครับเป็นไหมเลี้ยง เขาเลี้ยงไหมเองเขาสาวไหมเองนะครับเขาเรียกว่าสาวมือทอมือ นะครับเนี่ยไหมบ้านนุ่มมาก นี่เจ้าของเขา ซักและอาบน้ำยามาให้แล้วอาบมือนะครับ เรียกอาบน้ำยาอาบมืออะไรนุ่มหอม อันนี้ไม่มีบนไม่มีล่างซ้ายขวาเท่ากันเป็นหลานะครับอันนี้เป็นหลานะครับอย่างที่เคยบอกไปแล้วเป็นผ้าเก่าเก็บเก่าเก็บนี่ไม่ได้หมายความว่าใช้นะครับ ไม่ได้หมายความว่าใช้คือเก่าเก็บจริงๆอันนี้เย็บริมให้แล้วเย็บถุงให้แล้ว ผืนนี้นะครับ เจ้าของ น่าจะได้มาสักปีที่แล้วมั้งครับนะครับตอนนี้โควิดรุ่นแรกๆมานะครับ ตอนนี้ผ้าออกเยอะ นะครับแต่ว่าไม่ใช่คนทอนะครับคนที่ซื้อไปแล้วก็ตอนนี้ต้องการใช้สตุ้งสตังก็ไม่มีก็ออกมาขายในราคาซื้อเราก็ซื้อไม่ได้ครับมันก็แพงนะครับเพราะว่าคนที่ส่งเขาก็ทอมั่งไม่ทอมั่งเพราะเขาก็ออกไปไหนไม่ได้เราก็ไปหาเขาไม่ได้คือพูดง่ายๆว่าปิดตัวเองนะครับมันก็เลยเป็นอย่างนี้อันนี้เนื้อนุ่มถามว่าเป็นลายอะไร เป็นลายโฮนะครับ ไหมบ้านสาวมือทอมือ สนใจติดต่อลุงชัยตามที่ได้บอกกล่าวกันไปก็คือทางไลน์นะครับ 0885909786 ผืนนี้มีผืนเดียวนะครับแล้วไม่มีอีกแล้วนะครับไม่มีแล้ว ดู เดี๋ยวไปดูเป็นผ้าสามตะกอเหมือนกัน เป็นรอยเป็นลายนะครับเป็นลาย หัวใจเขาก็เรียกแต่ว่าจริงๆชื่อเขาก็คือรอยตีนโคตีนวัวนั่นแหละครับเป็นกีบย้ำลงไปนะครับเดี๋ยวดูกันว่าสวยไหม อันนี้สามตะกอ อย่างที่บอกครับ ลายอะไรดูสิครับดู ทำลายคุมบนเชิงแดงนะครับหัวแดงหัวผ้ากระแดงเชิงก็แดงเห็นไหมครับ จะเอาทางไหนขึ้นก็ได้นะครับกลับหัวกลับหางได้หมดเลยกลับหัวกลับหางได้หมด เมื่อกี้บอกว่าลายอะไรครับรอยตีนโค รอยเท้า ตีนวัว ใช่พระว่าภาษาชาวบ้านแต่ว่าผมเรียกว่าลายหัวใจหัวใจแดงๆดูสิครับเป็นหัวใจจริงไหม เห็นไหมครับหัวใจแดงๆหัวใจกลับ มันกลับไปกลับมาถ้าทางนี้เขาเรียกอะไรครับมุกรอย หัวกลับกันก้นชนก้นหัวชนหัว นะครับเขาเรียกมุกรอย อันนี้ก็จำเข้ามาแล้วครับ เพราะผ้ามันมีหลากหลาย ช่างผมซื้อผ้าผมรับผ้าเขาต้องถามเขาว่าผ้านี้เขาเรียกอะไรช่างผ้านี้เขาเรียกอะไรผ้านี้เขาเรียกอะไร คนไหนเอาผ้ามาขายผมแล้วตอบไม่ได้ผมก็ไม่ซื้อเพราะผมไม่รู้จะบอกคุณลูกค้าว่าอย่างไรเพราะว่าผมไม่ได้คนคิดประดิษฐ์ลายเองแต่ถ้าเป็นลายเก่าพวกลายการแยงลายปากกาสนังลายแหลายกระแอะลายโกนกระแอะลายโกนกระเอ็ด ลายเขาเรียกอะไรโกประเช็ด กำแพงวังพวกเนี้ยนะครับพวกเนี้ยเราก็ต้องเรียนรู้ทั้งนั้น ผมไม่ใช่คนถิ่นนี้ก็จริงแต่เราก็เรียนรู้พอประมาณพอจะตอบได้อันไหนไม่รู้ต้องบอกไปผมก็ไม่รู้นะ จะบอกว่าลุงชัยต้องรู้ทุกเรื่องไม่ใช่ครับ ไม่ได้แสนรู้นะครับไม่ได้แสนรู้รู้เฉพาะที่เราปะกันต่อหน้าได้เห็นกันต่อหน้าแล้วก็ถามเขาว่านี่เขาเรียก ผ้าอะไรลายอะไรแต่อันนี้สวยจริง เห็นไหมครับ ทั้งบนทั้งล่างสวยมากใส่สวยเลย ใครบอกว่า ผิวคล้ำใส่ได้ไหมได้ครับ ใส่ได้แต่คุณจะกล้าใส่หรือเปล่าเท่านั้นแหละครับ เพราะว่าผ้าไหมเนี่ยมันมีคุณสมบัติอยู่อย่างใครใส่ก็มีราศี ยิ่งไหมสุรินทร์ด้วยนะครับผ้าไหมสุรินทร์ที่คัดเกรดแล้วเนี่ย ยิ่งสวยใหญ่เลยอันนี้ลายคมชัดนะครับไม่มีขยื่นเลย ลายคมชัดแล้วก็ไม่เป็นลำคือสีย้อมเท่ากัน เนียนเท่ากันหมดเลย หรืออาจจะมีบ้างเป็นบางส่วนนิดๆหน่อยๆไม่ใช่ผืนนี้นะครับอาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆในทุกๆผืน แต่คุณดูไม่รู้แต่ผมดูรู้ นะครับแล้วผมก็เอาผ้าที่ดีที่สุดในการแต่ละครั้งที่เข้ามาส่งผ้ามาเป็นสิบเป็นร้อยบางทีเลือกผ้าได้ไม่กี่ผืนหรอกครับ ที่ไม่ถูกตาไอ้นู่นนิดไอ้นี่หน่อยผมก็ไม่เอาครับ ฉะนั้น สนใจผืนนี้ สีใครที่ชอบแดงๆจะถูกจะแพงแดงไว้ก่อนติดต่อผืนนี้เลยครับด่วนเลยครับมีแค่ผืนเดียวมีแค่ผืนเดียว ติดต่อมาได้เลยครับเดี๋ยวไปดูกันอีกผืนหนึ่งเป็นผืนเป็นผ้าลายเก่า เป็น ลายสมอเครือสมอ ก็อ่านกันคนละอย่างนะครับสมอเนี่ยออกเสียงทางภาคกลางสมอเนี่ยออกเสียงเขมร แล้วก็มีเชิงด้วยเข้าประยุกต์ผ้ามา ไปดูกันว่า สวยไหมสีกะปิเข้ม งง <laughs> เคยฝานเปลือกมังคุดไหมครับนั่นแหละครับสีนั่นแหละครับถ้ามันแก่ที่เปลือกมันจะแข็งแล้วน่ะสีมันจะออก ชมพูกีบบัวเหมือนกันครับเดี๋ยวดูว่าลุงชัยพูดจริงไหมแล้วก็มันสวยจริงไหม เล่นลายนี้ออกเป็นอีกกลุ่มชาติพันธุ์หนึ่งนะอย่างนี้ เป็นกลางๆจะว่าเขมรก็ไม่เชิงจะว่าลาวก็ไม่ใช่แต่สวยก็ไม่ได้ทำ นะครับมาผมยังไม่เคยเจอในถิ่นของสวยลายแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันดูอีกผืนหนึ่งครับ